แป้งเนยครบแล้ว เริ่มทำอาหารได้เลย
อืม ก็ได้ มาลุยกันเถอะ
เป็นอะไรเหรอ ไม่ใช่อยากได้เค้กเหรอ
แต่ฉันอยากทำกับ Stitch แล้วเขาดันบินไปอวกาศซะงั้น
นั้นมาทำเค้กรูป Stitch กัน เขาต้องดีใจแน่เลยตอนกลับมา
ว้าว ทำเค้กเหรอ ขอร่วมด้วยคนได้ไหม
ได้สิซู ยินดีต้อนรับเข้าทีม
เอ่อนั่นอะไรเหรอ
มีที่ถาม ทำเค้กลูก Stitch มันธรรมดาไป สร้าง Stitch ตัวใหม่สนุกกว่า ฉันจะปลูกเขาในหลอดทดลองนี่ เขาจะเหมือนตัวจริงเลย
แซมมี่ แน่ใจเหรอ ฟังดูไม่ปลอดภัยเลยนะ
ฉันเป็นอิสระแล้ว
ว้าว หล่อจัง ในที่สุด Stitch จะมีเพื่อนพันธุ์เดียวกัน
แซมเป็นแบบนี้แหละ ลีโล เราเริ่มจากอะไรดี
อืม ทำแป้งเค้กก่อนดีไหม
ก็ดีนะ งั้นต้องหาไข่มาก่อน ไข่ช่วยให้แป้งเข้ากัน ไม่มีน้ำตาลก็ไม่มีเค้ก ช้อนหนึ่งพอมั้ง เปล่า ต้องเพิ่มสำหรับแซมกับ Stitch นี่ดีกว่า ต้องตีให้ดีนะ ว้าว เหมือนวิปครีมเลย อร่อยจัง
ใส่แป้งหน่อยสู้ แต่อย่าเยอะนะ แป้งไม่ควรข้นเกินไป
จริงด้วย เราอยากได้เค้กนุ่มๆ ไม่ใช่อิฐนะ พอแล้ว ทีนี้ภารกิจสำคัญคือ ไม่ให้มีก้อน
เฮ้ย ดู Stitch หมายเลขสองของฉันสิ เขามีพลังนักหลบหนี อย่ายุ่งกับของไม่หลักฉัน เดี๋ยวแตกหรอกเออฉันเสียใจกับสิ่งที่เลือกจริง
พยายามดีนะ แต่ฉันคือราชาแห่งการแกล้ง
อ่าแซมมี่ เธอทำอะไรลงไป ซูต่อไปอะไร
ต่อไปเราจะระบายสี Stitch ของเรา หวังว่าจะได้สีที่ใช่นะ อืม ดูดีนะ
ๆ จับได้แล้ว มาทำอะไรตรงนี้ เจ้าแอบ สีเจ๋งมาก นี่จะเป็นสีของสิ่งมีชีวิตตัวต่อไปของฉัน
อยากรู้ไหมนะ แต่ช่างเถอะ สีดีมาก เป็นสีโปรดฉันเลย
เร็วหน่อย เทใส่พิมพ์เค้กกัน
ได้เลย ว้าว ดูน่าพอใจแปลก
ต่อไปทำอะไร อบเลยไหม
ๆ ใช่ แต่ต้องขอผู้ใหญ่ช่วยนะเพื่อนๆ ว้าว กลิ่นหอมมาก น้ำลายไหลเลย อาจจะคิดว่าทำไมไม่เป็นสีฟ้า มีเคล็ดลับนะ
ดูนี่ ว้าว รอไม่ไหวแล้ว มาตัดกัน
ทาดา ข้างในเป็นสีฟ้า เราต้องใช้หลายชั้นสำหรับเคสนี้
โอ้ ซูดีกว่าที่คิดไว้อีก แต่ฉันต้องไปแล้ว การทดลองของฉันกำลังรอ พร้อมไหมผู้ช่วย
ใช่
วันนี้เราจะทำยาแปลกๆกัน
งั้นเรามาทำยากันบ้างดีไหม ไปได้ดีแล้ว ตามแผนพอดีเลย
สีชมพูเหรอ ชอบสีนี้จัง
จะเข้ากับสีฟ้าสุดๆ ไม่รู้ทำไม แต่นึกถึงยูนิคอร์น
เอ้ยนายหยุดนะ นั่นของแลแพนนะ
ไม่เอา
ไม่ใช่ของเล่นหรือของแลบหรอก เราต้องใช้ทำเค้ก
สู้ ครีมนี้รสอะไรเหรอ
รถการทดลองอัจฉริยะของฉัน
เอ่อ ไม่ใช่หรอก ครีมสตรอเบอรี่ ชั้นต่อไปต้องระวังตรงนี้
ผู้ช่วยเราจะใช้นี่ทำ time machine ไม่
เราจะใช้ปั้นเค้กต่างหากแซมมี่
เธอจะเสียใจในอนาคตซูฉันรู้สึกได้
อืม น่ากลัวนิดนึง
นั้นไม่มี time machine สินะ ต้องคิดใหม่แล้ว
ทำไมไม่ใช้ลำแสงทำลายล้างนี่ล่ะ
จะปลอดภัยจริงเหรอ ลองดูว่ามันทำงานยังไงก่อน
เดี๋ยว ขอฉันทำตรงนี้ให้เสร็จก่อน เค้กอาจไม่รอดจากกลเม็ดพวกนั้น ลำแสงทำลายล้างหรอ
สู้ ฟังดูไม่ดีเลยนะ เรากับเคสจะโอเคไหม
อย่ากังวลเลย ลีโล แซมรู้ขีดจำกัด
เราจะไม่เป็นไร
เครื่องพร้อมหรือยัง
พร้อมสุดๆ
ขั้นต่อไป เกลี่ยครีม ต้องระวังมากๆ เค้กนุ่มมาก
สู้ ใส่ช็อกโกแลตด้วยดีไหม
โอ้ได้สิ ฉันจำได้ว่า Stitch ชอบช็อกโกแลต จะเป็นเซอร์ไพรส์ที่ดี
จ้าช้ามากแซมมาช่วยแล้ว วิธีโปรแก้ปัญหา วู้ฮู้เหมือนเวทมนต์เลย ยินดีจ้า
ว้าว แซมมี่ ฉลาดมาก
ทีนี้ส่วนนี้สำคัญนิดนึง ไม่ต้องรีบ จริงๆ รู้สึกเหมือนเป็นช่างก่อสร้าง
ฝึกไว้สู่ และจะสร้างบ้านให้สติชัดหมายเลขสองได้
ฮะ นี่ควรเป็นรางวัลเหรอ ไม่แน่ใจ
ว้าว ซู ดูแล้วผ่อนคลายจัง Stitch จะ ฮะ พวกเธอทำอะไรอยู่
พร้อมไหมผู้ช่วย ถึงเวลาลงมือตามแผนแล้ว จำภารกิจได้ไหม ถ้าทำสำเร็จจริงๆ จะต่างไปเลย จะเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีครั้งใหญ่
ไม่ต้องห่วง แซมมี่ ฉันเช็คพารามิเตอร์หมดแล้ว ต้องได้ผล
ได้ผลแล้ว ขาดรายละเอียดนิดหน่อย แต่เราจะปรับไม่ใช่เรื่องใหญ่ ฉันจะได้รางวัลโนเบลไหมนะ
ว้าว เจ๋งมาก แซมมี่อัจฉริยะน้อย
ใช่ นั่นแหละฉัน ฉันมีไอเดียเจ๋งๆเยอะเลย ต้องคิดให้ดี
ได้ ฉันจะไม่ขวาง ฉันก็ยุ่งเหมือนกัน
คิดยังไง จะสร้างขนมหวานสิบรถบรรทุกดีไหม นี่แค่ข้อแรกในรายการไอเดียฉัน
มีช่วยซูทำเค้กในรายการไหม
มีสิ เป็นข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ถ้าฉันช่วยทำฟันล่ะ ดูยากนะ
ไม่แน่ใจ คิดว่าฉันทำฝันได้เอง
ฉันช่วยได้ไหม Stitch ของเราจะมีฟันขาววาว
ใช่ แล้วก็ตาสวยๆด้วย รอแป๊บหนึ่งจะได้เห็น ติดชิ้นนี้ตรงนี้
อีกอันตรงนี้
อืม ขาดอะไรไป
สู้เราลืมจมูก เอานี่ใช้กัน
ขอบคุณลีโล ปั้นหน่อยแล้วเสร็จทาดา ต้องระวัง จมูกใหญ่อยู่ ทำรูจมูกสองข้างด้วย เยี่ยม
โอ้ จมูกน่ารักจัง
จริง ทีนี้ลิ้นและแต่งนิดหน่อย แล้วก็ฟันขาวว้าว ฉันทำแขนไว้แล้วด้วย
Stitch หวานนี่เหมือนของฉันเลย คิดถึงเพื่อนจัง
เขาจะกลับมาเร็วๆนี้ อย่าเศร้าเลย คิดดูสิว่าเขาจะดีใจแค่ไหน เมื่อเห็นเค้กวิเศษ มีเกือบเสร็จแล้ว ติดขาหน่อย แล้วจัดการรายละเอียดสุดท้าย คิดยังไง ลีโล ขาดอะไรไหม
สู้ ไม่เอานะลืมหู
โอ้โอหูใหญ่สวยนี่ ลืมได้ยังไง
ไม่คิดว่าทำเค้กจะยากขนาดนี้ เกือบกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์บ้าไปแล้ว
ใช่ แต่ดูผลลัพธ์สิ Stitch หมายเลขสอง
Stitch หมายเลขสองคือฉัน
ตายแล้ว Stitch เยอะเกิน ต้องคิดเรื่องเลขลำดับแล้ว
ระหว่างนั้นมาดูเค้กของเรากัน ทุกคน Stitch กลับมาแล้ว เข้ามาสิ ดูสิ เรามีอะไรให้
โอ้ว้าว เค้กเหรอ
ใช่ เค้กรูป Stitch ทำให้เธอโดยเฉพาะ
ฉันตัดชิ้นแรกให้นะ Stitch ตัดง่ายมาก นุ่มฟู แล้วก็สวย
หวังว่าจะชอบนะ
มั่นใจว่าอร่อยเท่าที่ดูและได้กลิ่นแน่
แทบรอไม่ไหว อยากชิมเค้กมาก
Mmm, yum.
เฮ้ Stitch ควรชิมคนแรกนะ
ฉันก็เป็น Stitch เหมือนกัน
หนีไม่พ้นหรอก เราทำให้ Stitch
เขาไม่ว่าที่จะแบ่งหรอก ถามดูสิ
นาย หยุด เราต้องคุยกัน
ชอบจังที่เราสนุกกันบนโลกได้ขนาดนี้ แล้วถ้าชอบเค้กรูป Stitch นี่ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ด้วยนะ บ๊ายบาย